โอ้สีชมพูสวยงาม น่าจะมาทำช่วงล่างแน่นอนเลยครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีทักทายผ่านทางช่อง YouTube บองด่ำ Indy แล้วก็แฟนเพจบองด่ำ Indy ด้วยแล้วกันครับผม วันนี้ผมพาทุกท่านมาอยู่ที่อำเภอหนองสองห้อง จังหวัดขอนแก่นครับผมนะพอดีมาถ่ายงานที่นี่ก็เลย แวะมาชม รถแห่ของอาจารย์แมนเขาหน่อย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่
สวัสดีครับ
ทักไปหาผมว่าถ้าผ่านมาทางหนองสองห้องแวะมาหาหน่อย
ครับ
รู้จักเฟรม
ครับ
เจริญคาร์ออดิโอไหม
รู้จักครับผมรู้จักช่างเฟรมครับผมลำปลายมาศครับผม
เต้ยรถแห่รู้จักไหม
รู้จักครับผมช่างเต้ยนะครับใช่ครับผมเป็นทีมเดียวกันครับผม
เอ้าเป็นทีมเดียวกันบ่ โอ้ยทำไมโลกมันกลมแท้อาจารย์ <laughs> เอาแล้วอยู่นี่ทำอะไรบ้างครับ
<laughs> ก็ฟิล์มเครื่องเสียงแล้วก็อุปกรณ์ตกแต่งนะครับผมแล้วก็รถแห่นะครับผมรถแห่มารชมพูครับผม
ร้านอยู่ตรงไหนนะ
ร้านอยู่ตรงข้ามบางจากครับหน้าสหกรณ์ครับผม
บางจากสหกรณ์ของหนองสองห้องเนาะ
ใช่ครับอำเภอหนองสองห้องครับผม
ในตัวอำเภอเลย
ในตัวอำเภอเลยครับผม
ถ้ามาจากนู้นเขาเรียกมาจากไหนนะ
ถ้ามาจากเมืองพลจะอยู่ด้านขวามือครับผม
ถ้ามาจาก
ถ้ามาจากบุรีรัมย์จะอยู่ด้านซ้ายมือครับ
เตลิดตัวอำเภอมานิดนึงก็จะมีปั๊ม
ครับ
บางจากของสหกรณ์อยู่ขวามือแล้วก็ตรงข้ามเลย
ใช่ครับ ใช่ครับผม
วันนี้เรามาทำอะไรอยู่ที่นี่
วันนี้เรามาอัพช่วงล่างใหม่นะครับผมเพราะว่าน้ำหนักมันเกิน
ไหน น้ำหนักเท่าไหร่เอาได้ชั่งดูไหม
น่าจะถ้าเฉพาะเครื่องเสียงน่าจะตัน7ตัน8นะครับ
ตัน7ตัน8
ครับผม
ก็หนักเอาเรื่องอยู่นะ
ครับหนักอยู่ครับผมก็เลยจะมาอัพช่วงล่างนิดนึงครับเพราะว่า
ทำอะไรบ้างครับอัพช่วงล่าง
ก็นี่ครับก็จะเสริมแหนบครับผม
กี่เส้น
ก็เดี๋ยวเฮียแกจะจัดให้อีกนะครับ
ไหน จะเพิ่มอีกใช่ไหม
อันนี้เป็นใช่ครับจะเพิ่มอีก
อันที่เราใส่ทีแรกกี่เส้น
ก็นี่ครับ
ทั้งหมดนี้เลยใช่ไหม
นี่ครับเสริมประมาณ3 เส้นครับผม
เพิ่มอีก3ข้างละ 3มันเป็นอะไรถึงต้องเสริมครับนี่
ใช่ครับใช่ครับผม มันโยกครับ
อ๋อช่วงล่างมันโคลงใช่ไหม
ตัวนี้ ใช่ใช่ครับ
เวลาขับ
ใช่ใช่ครับมันขับยากนะครับเพราะว่ากลัวแห่เช้าแห่เย็นอย่างนี้มันจะขับยากครับ
ประมาณนี้หรือเปล่า อ๋อ
ใช่ครับก็เลยเสริมอีกนิดนึงเพื่อความปลอดภัยครับตัวนี้นะครับครับ
โอเคเลย ตู้นี่ทำเองไหม
ใช่ครับตู้ทำเองครับ ตัวนี้จะเป็นตู้ของPN80 ครับตู้ช่างพลแต่
ตู้ช่างพล
ใช่ทำเอง ใช่ครับทำเอง
โอ้ ทำไมถึงได้แนวของตู้ช่างพลมานี่
คือ ความกว้างครับของตู้มันไม่ล้นเยอะครับ
อ๋อ อันนี้18 นิ้วไหม
18 นิ้วครับผม
18 นิ้ว1 2 3 4 8 ดอกเนาะ
ใช่ครับผม
อ่ะดอกใช้ดอกของอะไรครับอาจารย์
ใช้ดอกลำโพงของอาจารย์ก้านะครับลำโพง เดียวดีเคทนะครับผมเป็นดอกกลางแจ้งนะครับ
อืม
ตัวนี้ครับเป็น 18 นิ้วแม่เหล็ก 220 1 ก้อนครับผม
อืม
ใช่ครับพวกเสียงกลางพวกเสียงแหลมจะเป็นของอาจารย์ก้าหมดเลยครับตัวนี้ครับนี่ครับ
อ๋อ
ตัวนี้จะเป็นกลางแหลม ก็คือแกจะออกแบบมาให้มันต่อ smooth กันเลยครับ
อ่ะฮะ
ใช่ครับ
อ่ะแล้วตู้ใครเป็นคนทำอ่ะ
ตู้นี้อาจารย์กล้าแกออกแบบมาให้ครับอันนี้ผมก็เป็นคนตีเองครับ
อ๋อแต่อาจารย์กล้าแกเป็นคนออกแบบมาแต่เราเอามาทำเพราะเรามี
ใช่ครับอาจารย์
CNC ของเราเอง
ใช่ครับใช่ครับ
เราก็เลยขึ้นไอ้นี่ของเราเองเลย
ใช่ครับผมขึ้น
แต่การออกแบบคืออาจารย์กล้าเป็นคนออกแบบให้
ใช่ออกแบบตู้ก็เราจะมาออกแบบโปรแกรม 3D ปุ๊บเราค่อยมาตีตู้ครับผมใช้ CNC ตัดนะครับ
อืม อืม
ใช่ครับ
อันนี้แยกซ้ายขวาไหม
จะเป็นโมโนครับเป็นชุดเดียวเลย
โมโนชุดเดียวเลย
ใช่ครับผม
1 2ดอกเสียงกลางก็8 ดอก
8 ดอกครับ
แหลมก็8 ดอก
ใช่ครับ
บีดก็8
ใช่ครับ
เอ้าแล้ว power อยู่ตรงไหน
power อยู่ข้างใน
มา
นี่ครับมาดูครับผม
ดู power ครับผม
ยังไม่เรียบร้อยเท่าไหร่นะครับเดี๋ยว
อัปเดตอะไรมาใหม่บ้างเนี่ย
ตัวนี้ก็จะใช้power บาซิลของบูเวฟนะครับ
ครับผม
12,000 วัตต์นะครับ
อืม
ตัวเดียวนะครับขับ8 ดอกแล้วก็ใช้ 5,500 วัตต์ของบูเวฟนะครับ
อืม
ขับแหลม2 ตัวขับกลาง2 ตัวนะครับจะมีซ้ายขวา
อ๋อมีซ้ายขวาเนาะ
ครับ
นี่ครับมีซ้ายขวานะพี่น้องครับผม ก็คือแหลม2 ตัวกลาง2 ตัวแต่บีดนี่ใช้แท่นเดียวใช่ไหม
ใช่ครับผมเบียดจะใช้แท่นเดียว
บีดใช้ตัวนี้ตัวใหญ่แท่นเดียว
ใช่ครับ ใช่ครับปีก็จะใช้ เป็น Formula X33K นะครับตัวนี้ครับใช้เป็นขับแหลมขับกลางขับเบสครับผม
โอ้แยกอิสระเลยนะ
แยกเลยครับ
โอ้
ครับแล้วก็ mix จะใช้เป็นของ Soundcraft ครับ
มิกซาวครับ
ใช่ครับแล้วก็ cross จะใช้เป็นของ d i v e r l e x นะครับผม
ออน DBX นะครับ
ครับDB นะครับผม
โอ้ อยู่ตรงนี้หมดเลย อันนี้ทำเองหมดเลยไหม
นี่ครับ ตัวนี้ก็ ช่วยกันทำ
ไม่ ทางระบบเนี่ยคือทำเองหมดเลยหรือว่ามีคนช่วย
ก็อาจารย์ก้านะครับช่วยกันทำ
อืม
ใช่ครับตัวนี้ก็ช่วยกันทำบางส่วนผมก็มาทำเองครับผม
อ่า
ครับมีเวลาก็ทำเพราะว่าส่วนมากงานหน้าร้านก็จะไม่ทันนะครับ
เออ
ครับก็ทำเองบ้างอาจารย์ก้าช่วยบ้างนะครับงานนะครับ
โอเค โอ้โห เอาแล้วทำไมต้องตัดพื้นกระบะออกอ่ะ
สมัยก่อนนี่ เป็นชุดเครื่องเสียงรถยนต์ครับ15 4 ดอก
คือความพื้นใช่ไหม
ใช่ครับผมทำมาทุกอย่างแล้วตัดมาทุกอย่างแล้ว
อ๋อแสดงว่าแต่ก่อนก็คือไอ้ตัวนี้คือเป็นเครื่องเสียงรถยนต์
ใช่ครับผม
แต่มาเปลี่ยนแนว
ใช่ครับใช่ครับ ช่างเฟรมพาทำครับ
ช่างเฟรมพาคนทำไปทั่วแล้วช่างเฟรม ไหนดูไดหน่อยสิ
ไป นี่ครับเป็นได140 แอมป์ครับ3ลูกนะครับ
ได140 แอมป์3 ลูกครับผม
ใช่ครับ ก็ที่บองดำเห็นจะเป็นแบตลิเธียมที่ว่าจะใส่เพิ่มครับอยู่ร้านนะครับ
แต่ก่อนจะเป็นแบตน้ำใช่ไหม
ใช่ครับผม200 แอมป์2ลูก
แต่ทีนี้คือจะเปลี่ยนเป็นลิเธียม
ใช่ครับลิเธียม200 แอมป์2ชุดสองชุดครับ ครับประมาณนี้
โอ้โห สุดยอดเลยครับผมนะฮะ ไฟ DC ยังเป็นไฟ DC แต่ว่าตู้ก็จะเป็นตู้ของกลางแจ้งเนาะดอกกลางแจ้ง
ใช่ครับผมใช่ครับ
power แค่แท่นเดียวเองขับเบส
โอ้เสียดาย <laughs> เสียดายไม่ได้ฟังเสียง
โอ้ย power แท่นเดียวขับเบส8 ดอกครับพี่น้อง18 นิ้วดอกกลางแจ้งด้วย
ครับ มีอีกอย่างหนึ่งคือ ดอกลำโพง sub bass อ่ะ จะลงอยู่ที่4 โอห์มกว่าๆครับ
4 โอห์มกว่า
ใช่ครับผมคืออาจารย์กล้าแกว่าทำมาสำหรับรถแห่ไฟ DC โดยเฉพาะแล้วดอกตัวนี้ไม่กินวัตต์ด้วยครับออกมาคือเต็มอิ่มแล้วก็แรงด้วย ใช่ครับ
แต่รอบนี้ยังไม่ได้ฟังดอกพี่น้องเพราะรถมันยังทำไม่เสร็จทำช่วงล่างมันยังไม่เสร็จนะครับก็คือไหนๆก็ผมได้มาทางน้องสองห้องแล้วเนาะก็เลยมารีวิวให้ดูก่อนเดี๋ยวโอกาสหน้าถ้าผมมารถเสร็จเดี๋ยวยังไงก็คงจะได้ฟังเสียงดอกเนาะ
ใช่ครับ ครับผม
อันนี้รับงานแห่ราคาเท่าไหร่
เริ่มต้นนะครับ3 ชั่วโมง 4,500 ครับผม
3 ชั่วโมง 4,500เอาถ้าไกลไปหน่อยก็ขอค่าน้ำมันเพิ่มเนาะ
ใช่ครับผม ใช่ครับขอค่าน้ำมันเพิ่มครับผม
แล้วติดต่อได้ทางไหนบ้างเนี่ย
ก็เพจนะครับรถแห่มารชมพูนะครับก็เข้าไปติดตามด้วยนะครับแล้วก็เฟซก็แมนคาออดิโอครับผมหรือเบอร์โทร 0929188629 ครับ ครับประมาณนี้นะครับ
ครับผมอันนี้ก็พาพี่น้องชาวเครื่องเสียงนะครับได้มาดูอีกหนึ่งคันครับผมจากอะไรนะจากร
รถแห่มารชมพูครับ
ถแห่มานชมพู
ใช่ครับผม
แต่เดิมก็คือเล่นเป็น AC หมดเลยไอ้ DC หมดเลย
เป็น ใช่ครับเป็นรถยนต์หมดเลย
เป็นเครื่องเสียงรถยนต์หมดเลย
ใช่ครับ
แต่นี้เปลี่ยนแนวช่างเฟรมพาเปลี่ยนแนวอีกแล้วครับพี่น้องครับผม <laughs> ใครอยู่กับช่างเฟรมนี่เปลี่ยนแนวหมดตลอดนะครับแต่ของแกก็เปลี่ยนเหมือนกันนะ
ใช่ครับโอ้สุดยอดครับของแกนี่ดังครับดัง
ช่างเฟรมลำไปมาศเนี่ยตอนนี้ก็รู้สึกว่าทำแบบเขาเรียกอะไรนะทำสวยกว่าเดิมนะ
โอ้สุดสุดครับสุดยอด ใช่ครับสวยสวยสวย อันนั้นเดี๋ยวก็จะไปตามอีกเหมือนเดิมครับ
เอาพี่น้องครับผมนะครับนี่ครับ ระบบเสียงรถแห่ทุกวันนี้ก็นี่ก็คือรับงานแห่ซาวครับผมนะครับ ตู้เบสก็จะเป็นสูตรของช่างพลนะครับ PN นะครับแต่เจ้าของก็ชอบอะไรที่มันเป็นสีชมพู มันก็เด่นดีของเขาเหมือนกันนะ โอ้ แล้วเขาต่อยังไงอาจารย์ต่อยังไงเนี่ย
จะเป็นต่อขนานเลยครับ
ต่อขนาดนะ
ขนานทั้งหมดเลยครับ
ขนาดทั้งหมด
ลงที่ศูนย์ประมาณ 0.7 โอห์มครับ
ลงที่ 0.7 โอห์ม
ใช่ครับเพราะว่า power ลงได้ 0.5 โอห์มครับ ใช่ครับแรงๆครับอิ่มๆเลยครับ เดี๋ยวรอบหน้า น่าจะได้พี่บองดำน่าจะได้ฟังเสียง
โอเค
ครับผม
รอบนี้ก็คือมาเซิร์ฟมารีวิวคร่าวๆให้พี่น้องดูก่อนครับว่าระบบ
ใช่ใช่ครับ
รถแห่จากเจ้าของจาก ไฟ DC ทั้งชุด แล้วมาเปลี่ยนเป็น PA แล้วฮะทุกวันนี้เป็นกลางแจ้ง ผสมกันเนาะ
ใช่ครับ
ก็ถือว่าเป็นลูกผสมนั่นแหละ
เพราะว่าตัวนี้อาจารย์ก้าแกก็คิดค้นขึ้นมาเพื่อจะให้มันลงตัวใช่ครับ ก็ฝากอีกร้านหนึ่งก็ Sound Factory นะครับอาจารย์ก้าบุรีรัมย์นะครับสุดยอด นี่ครับ
เอาฝากเจ้าของหน่อยฝากอีกรอบนึง
ครับ ครับผมยังไงก็ ฝากติดตามนะครับรถแห่มารชมพูนะครับหรือเพจนะครับแล้วก็แมนคาวออดิโออำเภอหนองสองห้องนะครับก็ใครสนใจก็ติดต่องานมาได้นะครับ 0929188629 นะครับผมรับติดตั้งเครื่องเสียงฟิล์ม CNC เลเซอร์นะครับผมอุปกรณ์นะครับ ตกแต่งนะครับรถยนต์นะครับทุกชนิดนะครับ ประมาณนี้ครับผม
ครับผมขอบคุณอาจารย์แมนด้วยละกันครับผัมครับผมแล้วก็รถแห่คันนี้ครับฝากไว้ด้วยครับพี่น้องหนองสองห้องครับผมนะฮะ
คร บ
หนองสองห้องขอนแก่นครับผมอ่ะฝากพี่น้อง FC ชาวเครื่องเสียงอีกหนึ่งเจ้าหนึ่งคันหนึ่งท่านละกันครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ